ไปร้านอาหาร
ร้านอาหารที่
มื้อเย็น มื้อเย็นวันศุกร์ เขาขึ้นไปกันหมดละ อ้าว คิดว่าทางนู้นเป็นทางโล่งที่ไหนได้ <laughs> เนี่ยถ่ายตัวเองเลย อุ้ย ตกใจ นี่ ตกใจเลย <laughs> ไป ตุ้ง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  นวลน้องนั้นมาเมื่อไร วันนี้อากาศก็ซอฟต์ลงหน่อย เราขึ้นไปข้างบนอีก เอ้ย ได้ออกกำลังกายแล้วนะเฮียเนาะ โอ้โห ถอดรองเท้าอีกแล้ว
เออ
แม่ ทุกที่ต้องถอดรองเท้า
มา
โอเค สิ
โล่งเลย นะ
ทุกที่เลย <laughs> โอเค สองศูนย์สาม
ขวามือ
ขวามือ
โอ้ย
อือหือ
ของเฮียได้ยัง
เนี่ย
ยังจ๊ะ
ยัง
ของเฮียที่นั่งมียังจ๊ะ
<laughs> ยัง
โอเคแป๊บนึงนะตรงไหนว่างบ้างเอ่ยตรงเนี้ยตรงนี้อ่ะตรงนี้ได้ค่ะตรงนี้ได้เชิญเลยค่ะสองสอง
สองสอง ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยอ่านั่ง
อ่ะเชิญเลยเชิญเลยนั่งเลย
อุ้ยน่ากินมากเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มแจ่วก่อนสิ
นี่ไง
อาหารเซตอีกแล้ว
อ๋อ
อันนี้ปลาดิบเลย กินซาซิมิละ
ไม่กินสักที
ได้แล้ว
นี่นะ ไว้คนนั้นที
แล้วนาว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
หอยนางรมนี่นะนี่
ดูไม่ออกเอาไว้ให้ไกด์มา present
อ๋อ
หมูไอ้นั่นอ่ะใบในนั่น
อะไรอ่ะ
หมูไอเหมือนที่กินที่
ใบอะไรนะ
ไม่ที่ที่ที่เขาให้เรากินอ่ะ
นู่นนะครับ
ใบเขาไม่ให้เรากินอยู่
ใบ ใบอะไรนะ
สักอย่าง
ลืมไปหมดแล้วเออ
จำชื่อไม่ได้ละ
ลืมไปหมดแล้วที่ไกด์บอก อาหารเซตค่ะ อาหารเซต
มันมันยังไม่สุก
โอเคไหมเฮีย
ยังไม่สุกเลย
สุกแล้วอบแล้ว
ไม่โอเคอะไร <laughs> นั่งรถนานแล้วมันมัน
หวาน ร้านนี้จะหวาน
เกิดอม
อืม
เห็นไหม
เนี่ยจะหวาน
ยังไงก็ต้องกิน
อ่ามาจากท่านได้รับแจ่วจ้าแจ่ว
มีแจ่วมาด้วย
แจ่วเหรอคะรับเอ่อ
อันนี้ไม่มีข้าวใช่ไหมวันนี้ใช่ป่ะ
ค่ะข้าวข้าวอยู่ตรงนี้ข้าวอยู่ตรงนี้
นี่ไงข้าว
อ๋อมีข้าวด้วยเหรอ
อืม
ข้าวไม่มีไม่ได้
อ้าว น้ำซุป ฉันก็งัดซะแรงเชียว
ใช่
มา
ก็เลยนึกว่านี่เป็นข้าวไง
โอเค
มาจ้ามามา
ลุยจ้ะ ลุยจ้ะ มื้อนี้
อันนี้คือที่ใส่